กลยุทธ์การเทรดน่ะไม่ว่าพี่ๆจะมีกลยุทธ์ไหนในมือกลยุทธ์นี้อาจจะเรียกว่าท่าไม้ตายก็ได้นะแต่ถ้าเราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มกำไรได้น่ะจะดีกว่าไหม การที่เราอ่ะเป็นเทรดเดอร์ใช่ป่ะเรามีกลยุทธ์ในการเข้าเทรดกันอยู่แล้วแต่ละคนเนี่ยสามารถใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันไปพี่ๆก็จะมีสถิติหรือมี win rate ของเราเนี่ยที่ไม่เท่ากันขอยกตัวอย่างละกันเราเนี่ยมีคอร์สเดียวกันเป็นคอร์สที่ชื่นชอบก็คือคอร์สสับปลายไส้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย win rate ของโค้ชอุ้ยกับ win rate กับฝนเนี่ยไม่เท่ากัน นะคะเอ้ยทำไมเราสอนเรื่องเดียวกันเราใช้จุดเดียวกันและเราก็ confirm จุดเดียวกันแต่ทำไมเรามี win rate ที่ไม่เท่ากันนะคะนอกจาก win rate ไม่เท่าแล้วระยะ RR ก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะสิ่งนี้แหละทำให้เราเนี่ยเห็นจุดจุดหนึ่งที่เราสามารถเอามาเพิ่มเติมในกลยุทธ์การเทรดของเราได้กลยุทธ์ของเราอะค่ะไม่ว่าบางคนเนี่ยฝนยกตัวอย่างเป็นสากลเลยละกันเนาะกลยุทธ์การเทรดน่ะไม่ว่าพี่ๆจะมีกลยุทธ์ไหนในมือกลยุทธ์นี้อาจจะเรียกว่าท่าไม้ตายก็ได้นะแต่ถ้าเราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มกำไรได้น่ะจะดีกว่าไหมมาเลยเดี๋ยววันนี้นะคะฝนขออนุญาตยกตัวอย่างท่าไม้ตายเป็น pattern QM ละกันเพราะว่าพี่ๆเนี่ยน่าจะรู้จัก pattern นี้เป็นอย่างดีเนาะทีนี้นะคะ pattern นี้ ที่พี่ๆคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะนี่ก็คือฝั่ง pattern ของ QM Sell อยู่ตรงนี้นะคะชัดเจนเนาะปกติเนี่ยค่ะค่า Fibo ที่เราใช้อ่ะเราจะใช้ตั้งแต่ 61 ถึง 78 ที่เป็นค่าที่เราเนี่ยเข้าเทรดกันแบบทั่วๆไปแต่เชื่อไหมว่า บางครั้งนะคะท่าเนี้ยในเฉพาะคู่ของบางคู่ด้วยนะสำหรับคู่ทองคำเนี่ยเขาอาจจะมาเด้งที่แถวแถวค่า Fibo 61 เป็นประจำนะคะบางครั้งเขาอาจจะมาเด้งแถวแถวคู่แถวแถว Fibo 70.7 เป็นประจำหรือ บางครั้งเขาอาจจะมาเด้งที่ 78 เป็นประจำสำหรับคนที่จะรู้แบบนี้ได้นั่นหมายความว่าคุณต้องผ่านการฝึกและรู้สถิติตัวเองแล้วระดับหนึ่งเลยจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะที่เราเนี่ย ใครๆก็วาง SL บริเวณนี้ถูกต้องไหมนี่แหละ จะเป็นจุดที่สามารถทำให้เราอะทำกำไรได้ แล้ว TP ที่ไปได้ไกลที่สุดอยู่ตรงไหน นี่เลย ขอใช้เป็นสีเขียวบ่งบอกถึงระยะ TP จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดของ TP ใช่ไหม นี่นะคะ ลองคิดดูนะคะ พี่ๆลองคิดไปพร้อมๆกับฝนนะ ถ้าสมมุติเราได้เข้ามาที่ 61.8 ปึ๊บ SL จะอยู่ที่ลองทุ่นๆเนาะอยู่ที่ประมาณ 250 กับ 340 แบบนี้นะคะ ถ้าใครเข้าที่ 61.8 เราจะได้ระยะเท่านี้ ถ้าเทียบนะ ถ้าเทียบจุดนี้นะคะ จะได้ระยะ RR เท่ากับ 1.36 1.36 R สำหรับใครที่เข้าเทรดด้วยค่า Fibo นะ หรือแม้กระทั่ง Pattern QM ก็ตาม นี่จุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ทำให้เราเพิ่มกำไรได้นะ สำหรับใครที่เห็นว่าหุ้ย pattern ที่ฉันเข้าอ่ะ ฉันเข้าที่ตรงเนี้ยเป็นประจำเลย คอยดูว่าถ้าลากไปด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ 200 ถ้วน กลับมาด้านล่างอยู่ที่ 390 SL 200 TP จะขยับเป็น 390 RR อยู่ที่เท่าไหร่ 1.95 เฮ้ย ระยะ R เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว เห็นไหมว่าแค่เปลี่ยน 1 ค่า Fibo เท่านั้นเอง ระยะ RR เริ่มไม่เท่ากันแล้ว เห็นไหมคะ ต่อไปสำหรับใครที่บอกว่า ฉันว่า 707 ก็ยังไม่ใช่สำหรับฉันเลยนะคะ สำหรับฉันมันต้อง 78.6 เท่านั้นนะคะ อ่ะ ไปต่อที่อีกค่า Fibo หนึ่งนะคะ ค่า Fibo 78.6 เมื่อกี้แอบเห็นด้วยว่าพี่ๆหลายคนในห้องนี้นะ ใช้ค่า Fibo 78.6 ในการเข้า pattern นี้นะคะ แสดงว่า RR ที่คุณมีเนี่ยจะต้องจุกๆแน่เลยใช่ไหมนะ อ่ะ นี่นะคะ ขึ้นไปด้านบน ท้วนๆจะอยู่ที่ประมาณ 160 นะคะ ข้างล่างอยู่ที่ 430 อ่ะ 160 กับ 430 SL 160 TP อยู่ที่ 430 อ่ะ ต่อไปนะคะ เอา 430 หารด้วย 160 จะได้เท่ากับ RR 2.68 ว้าว เฮ้ย เริ่มเป็นระยะ RR ที่เพิ่มขึ้นมาแล้ว pattern เดียวกัน สวิงเดียวกัน Time Frame เดียวกัน จุด TP SL เดียวกัน ต่างกันที่จุดเข้า พี่ๆเริ่มเห็นไหมว่าระยะ RR ด้านหลังเนี่ย เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะไม่เท่ากันนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ 88.6 นะคะ ด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ 100 ปิป ด้านล่างจะอยู่ที่ 490 SL 100 TP 490 นะคะ ระยะ RR ของจุดนี้คือ 4.9R เยอะมากนะ นี่นะคะ แค่ท่าง่ายๆก็สามารถเพิ่ม win rate ได้แล้ว นี้นะ พี่ๆเนี่ยลองทบทวนดูว่าสิ่งที่เรามีเหมือนกันคืออะไร pattern เนี่ยตอนนี้เรามีเหมือนกัน pattern เดียวกันนะคะ ต่างกันที่อะไร นี่ต่างกันที่บริเวณนี้ จุดเข้าเทรดจุดไหนล่ะ สมมุติว่าเราไม่ได้เทรดทองคำนะคะ แต่ฉันน่ะเทรดคู่เงิน คุณกลับไปดูเลยว่าคู่เงินที่คุณมีอ่ะ คู่นั้นน่ะเขามาเด้งที่ค่า Fibo อะไรมากที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะรู้ RR ของเราได้โดยปริยายเลย ทั้งที่เราก็ใช้แค่ QM ใช้ QM ก็รวยได้นะมันเป็นแบบนี้นี่เอง การที่เราเข้าเทรดได้อย่างเสถียร ถ้าทำได้จะดีขนาดไหน วันนี้ค่ะ ฝนมีตาราง RR เพื่อที่จะให้เราเนี่ยลองดูว่าจริงๆแล้วถ้าเราเทรดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราคงที่กับเราอะสมมุติว่าเราตั้งใจปักหลักเลยว่าเราจะเอา RR ที่ 2 ถ้า RR ต่ำกว่า 2 เราอาจจะไม่เล่น แต่ถ้า RR 2 ขึ้นไป แผนนี้คือแผนของเรา แผนนี้คือทีเด็ดของเรา แผนนี้คือท่าไม้ตายของเรา เราจะมั่งคั่งขนาดไหน ตารางนี้นะคะ เราจะเห็นว่าภาพ QM เมื่อสักครู่อะที่เราลองไปดูกันมา จริงๆเราสามารถทำ R2 ใน pattern นั้นก็ได้ เราสามารถทำ RR3 ใน pattern นั้นก็ได้ หรือเราสามารถทำ RR4 ใน pattern นั้นก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่ๆลองดูเกี่ยวกับตารางตรงนี้นะคะ สมมุติว่าการที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย อันดับแรกที่เราจะต้องรู้สถิติของเราเลยนะคะ ก็คือ win rate ของเราถูกต้องไหม นี่ตารางด้านบนนี้นะ คือ win rate ของเรา จุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ฝนเชื่อว่าพี่ๆทุกคนนะมีแล้วแหละนะคะ win rate ของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เท่ากันนะ แต่ฝนนะยกตัวอย่างมาให้ที่อันนี้นะคะ ถ้าแบบเป็นทั่วไปเลยนะ สมมุติว่าเข้าเทรด10ไม้ ชนะครึ่งหนึ่ง แพ้ครึ่งหนึ่ง อันนี้คือเสมอตัวใช่ป่ะ ถ้าเราเข้าเทรดแค่2ไม้อะ แล้วเรามี win rate ที่ 50% น่ะ แล้ว RR 1:1 อะนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะเสมอตัว แต่เมื่อไหร่ที่เรามี RR ที่เพิ่มขึ้นไป เช่น RR 2 นี่ RR 2 อันนี้นะคะ ถ้าเราเทรด1ไม้ แพ้ 1 ไม้ เรายังได้กำไร 0.5 R จุดนี้เราจะเริ่มเห็นว่าอันนี้เนี่ยถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์ win rate ที่ 50 แพ้ครึ่งชนะครึ่ง เทรด 1 ไม้ แพ้ 1 ไม้ เรายังได้กำไร 0.5 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้ RR 4 RR 4 นะ win rate 50% แพ้ 1 ไม้ชนะ 1 ไม้ เรายังเหลือกำไรอีก 1.5 R อันนี้ต้องไปแบบแล้วแต่นะว่า 1R ของพี่ๆทุกคนน่ะเท่าไหร่ ถ้า R 1ของพี่ๆทุกคนเท่าๆกับ 100 เหรียญน่ะ อันเนี้ยเราก็จะได้เทรดชนะ 1 แพ้ 1 เทรดแค่ 2 ไม้เท่านั้นแหละ แต่ถ้าเราได้ 4R เรายังได้กำไรอีก 150 เหรียญ นี่แหละที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มกลยุทธ์ได้ แล้วทำไมล่ะเราถึงต้องทำตามกลยุทธ์ของเรา ฝนอยากบอกแบบนี้ค่ะพี่ๆทุกคน ทุกครั้งอะที่เราเข้าเทรด มันไม่เสมอไปหรอกว่า กราฟอะจะมาเด้งที่ค่า Fibo ที่เรารอจุดเนี้ยเท่านั้น บางครั้งเขามาเด้งที่ 61 เราก็เสียดายไม้ บางครั้งเขามาเด้งที่ 78 เราก็โอ้โหขาดไปนิดเดียวเองแทนที่จะได้ไม้ แต่การที่เราอะรู้เปอร์เซ็นต์ win rate รู้ RR ของตัวเอง และก็รู้ว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยสม่ำเสมอนะคะ มันจะเชื่อมโยงกับตารางตรงนี้เลย ตารางตรงเนี้ยจะสามารถทำให้เราเห็นว่า เอ้ย จริงๆแล้วอะถ้าเราทำตาม pattern ของเรา ทำตาม win rate ที่เรามีและทำตาม RR ที่เรามีอะเราไม่ต้องเทรดเยอะมากก็ได้ เราก็จะได้กำไรที่แบบคุ้มค่า ยิ่งถ้าใครนะ win rate ก็เยอะ RR เยอะ เทรด 1 ไม้ แพ้ 1 ไม้ ยังได้ที่ RR 1.5 แต่ถ้าคุณมี win rate ที่ 80% เท่ากับว่าถ้าคุณเทรด 10 ไม้อะคุณชนะ 8 คุณแพ้ 2 อะ RR คุณตกไม้ละ 3 อะ ไม้ละ 3 คุณเทรดกี่ไม้คุณก็คูณไปนะคะ สมมุติละกันว่าพี่ๆอะเทรดกันที่ 10 ไม้ มันจะเป็นตารางข้างบนนี้ทันที อันนี้ฝนยกตัวอย่างมาให้ก็คือ ถ้าเราอะได้เทรด 10 ไม้ 10 ไม้ยิ่งถ้า RR ของเราอะสูงใช่ไหม RR เรา 4 win rate เรามีถึง 80 อะ เทรด 10 ไม้แต่ได้ 30R คุ้มค่าไหม การกดออเดอร์ 1 ครั้งใช้พลังเท่ากันนะ ในการกดออเดอร์แต่ละครั้งอะ พลังงานในการกดอะเท่ากันทุกไม้ หรือวันหนึ่งกด 10 ครั้งก็พลังงานเดียวกัน อันนี้ฝนว่ากดทุกไม้อะพลังงานน่ะเดียวกันนะ ไม่ว่าคุณจะเทรดวันละ1ไม้หรือวันละ10ไม้อะ แต่ละไม้ที่กดอะใช้พลังงานสูงมากๆในการกด เพราะเราจะต้องคิดวิเคราะห์มาแบบอย่างดี คิดมาแล้วอะ คิดแล้วคิดอีก คิดอีก คิดแล้วคิดแล้วคิดอีก แบบคิดหลายตลบมากนะคะ ตรงนี้ใช่ไหม หรือเราใช้การตัดสินใจเท่าๆกันทุกไม้เลย ในการกดแต่ละครั้งนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าพี่ๆมีสถิติเป็นของตัวเอง และรู้ว่าจำนวน RR ไหนที่เราเทรดและเราพอใจ แล้วเราสบายใจ win rate ไหนที่เราแบบต้องการเราก็ไปเพิ่ม skill ด้านนั้น ฝนว่าตารางเนี้ยนะคะ จะทำให้พี่ๆได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมากๆเลย